คือจะมีอาหารใต้รวมอาหารใต้ไว้ที่นี่เลย แม่เจ้าโคตรอร่อย มันไม่ถึงมันต้องแบบมันต้องซ้ำอ่ะ อร่อยแบบไม่ต้องอธิบายรสชาติเยอะวันนี้ เท่อะเอาเปิดแล้วเหรอสวัสดีคนดูทุกคนนะฮะหลังจากที่ผมไปที่ภูเก็ตใช่ป่ะแล้วมีร้านอาหารใต้ที่ผมพาไปกินแล้วแบบคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าเอ้ยอยากกินอาหารใต้อยากให้พาไปร้านอาหารใต้แบบเจ๋งๆนะครับแล้วก็ต้นตำรับแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราจะพามากินอาหารใต้ในกรุงเทพเนี่ยแหละเหมือนยกอาหารใต้มาไว้ที่นี่เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์คือร้าน Camin Cuisine and Cafe ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขมิ้นเรียบร้อยแล้วครับในร้านขมิ้นนะร้านเขาเนี่ยจะเป็นอาหารใต้แบบรวมอาหารใต้ไว้ที่นี่เลยแต่เขาไม่ได้มีแค่อาหารใต้อย่างเดียวนะเขายังมีแบบเบเกอรี่มาไว้ที่นี่ด้วยนะครับซึ่งเมนูเขาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเมนูเครื่องดื่มทานเล่นอย่างเงี้ยนะครับคือเดี๋ยวผมให้ดูเมนูปกติก่อน อันนี้มีเยอะนะให้ดูเห็นไหม นี่ฮะยำบ้านขมิ้นเห็นไหมคือความน่ากินของเขายำส้มโอทับทิมสยามมีแบบหลายอย่างมากเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเลือก แล้วก็มีแบบเมนูทอดเมนูย่างนะฮะแบบบ้านๆแบบออกแบบอาหารใต้แท้ๆปลาดุกล้าทรงเครื่อง ของทอดมีเมนูทอดเมนูย่างนะ น่ากินหลายอย่างมีหมูหวานนี่หมูหวานน้ำพริกสามสหาย เป็นแกงๆนะพวกแกงใต้เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ารสจะจัดจ้าน ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดแล้วก็เป็นแบบเมนูจานเดียวได้บางคนเขามาไม่ได้กินเป็นกับข้าวไงอันนี้เจนชอบกินอันนี้มาก จริงจริงจริงแต่ดีเจนไม่มา คือเขามีหลายอย่างนะฮะเห็นไหม พวก cuisine เป็นฝั่งคาเฟ่ก็มีแบบพวกน้ำแบบนี้นี่มีขนมไทยก็มีนะเป็นขนมไทยเขาบางคนก็ไม่ได้เข้ามาทานอาหารใต้ก็มานั่งเป็นคาเฟ่ได้แล้วนี่เดี๋ยวผมสั่งของก่อนแล้วเดี๋ยวของทั้งหมดมาไว้ที่นี่แล้วกันไปฮะ เราต้องลองนี้ก่อนอันนี้คือแบบใต้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยบีบเราคลุกก่อน ลองชิมครับมีกุ้งแห้งมีถั่วงอกดิบถั่วฝักยาว อ๋อน้ำบูดูจะเป็นแบบปลาทะเลหมักแล้วก็เกลือนะฮะ อันนี้มันรสชาติมันก็ดีนะถ้าคนแบบชอบกินแบบผักๆนี่ฮะ พริกครับผม เราเอามาคลุกกับข้าวนะฮะ ดูฮะ เข้มข้นมากเค็มๆหอมๆเหมือนเรากินกุ้งแห้งแบบอร่อยนะนี่น้ำพริกอย่างก็คือเอาแบบพวกน้ำต้มกุ้งเนี่ยครับกุ้งสดๆแล้วเขาก็มาขยำกับพวกกะปิอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวต้องกินกับผักเปล่า มันอร่อยนะรสชาติมันเหมือนเรากินยำมะม่วงยำมะม่วงชอบเลยอ่ะปกติไม่ค่อยกินผัก
กินกับผักแบบมันอร่อย
แต่กินกับผักอร่อยจริงปกติก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้นี่ครับมีกุ้ง มีปลาแบบอ๋อมีแบบพวกผักแบบนี้นะฮะมันไม่ถึงมันต้องแบบมันต้องซ้ำอะรสชาติมัน
ยำยำไง
มันอร่อยอะน้ำอะ
ไม่โดนเชี่ยว พี่ต้องชงอ่ะ
แม่เจ้าก็อร่อยแต่ข้อดีของที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผงชูรสเขาจะปรุงปกติเลยครับพวกน้ำปลาน้ำตาลพริกอะไรเงี้ยอร่อยแบบไม่ต้องอธิบายรสชาติเยอะ อันนี้ครับคือหมูสามชั้นผัดกะปิครับผม ไปฮะ คือมันหอมกะปิมากหมูสามชั้นนุ่ม ยำหัวปลีกุ้งแพเขาจะเอากุ้งมาทอดให้เป็นแพๆก้อนๆแบบนี้นะครับแล้วเขาก็เอาน้ำยำเนี่ยนะครับใส่ลงไปด้านอย่างนี้ แล้วเขาก็ตัด คือมันใส่กับกุ้งแพมีความกรอบกับกรอบยำหัวปลีมันจะมีรสชาติแบบคล้ายๆสามรสนิดนึงมันจะมีเปรี้ยวเค็มหวานพอดี ไก่กอและ รสชาติมันจะมีความอมหวานนะครับแต่ตัวน้ำราดเนี่ยมันเหมือนเรากินไก่สะเต๊ะครับแต่ว่ามันจะเนียนกว่าหวานๆมันๆเค็มนิดเดียวไม่เยอะมากนะครับ อาหารใต้เนี่ยเขาบอกแล้วได้ขึ้นชื่อว่ารสค่อนข้างจะเผ็ดรสจัดจ้านนะครับแล้วก็ที่เนี่ยที่ผมมากินที่ขมิ้นเนี่ยคือรสชาติเขาไม่ได้ลดความเผ็ดอะไรลงนะครับคงยังเป็นอาหารใต้แท้ๆอยู่ ตะเกียที่บอกว่าแกงส้มอ่ะเขาเรียกว่า DIY ได้เขาจะมีวัตถุดิบบอกว่าเป็นอะไรเป็นปลากระบอกปลากระพงหมู3ชั้นกุ้งเนี่ยเราก็สามารถเลือกผักได้1-2ชนิดไม่ว่าจะเป็นยอดมะพร้าวหน่อไม้ดองสับปะรดหรือว่าออดิบใส่เนื้อนี่ใส่ผักอันนี้ได้นะฮะถือว่าแบบเจ๋งมาก อันนี้นะฮะคือแกงใบเหลียงต้มกะทิครับ มันจะมีความมันๆอยู่แล้วใบเหลียงคือนุ่มๆเฮ้ยอร่อยมาก ช้อนมันใส่ไม่พอเรากินพร้อมกันได้ไหม
ได้ก็ได้
มันมีความเปรี้ยวๆของเปรี้ยวๆหวานๆของส้มโออยู่ครับแต่พออยู่ในรสยำมันจะอร่อยมากแล้วกุ้งแบบสดๆนะฮะเป็นอาหารใต้จริงๆแท้ๆและวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยก็จะส่งตรงขึ้นมานะครับจากภาคใต้เลย เส้นหมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว จะหอมมาก
ลองต่อครับ
คือดีนะในนี้ก็จะมีหมึกแล้วก็มีกุ้งด้วยเส้นมันก็จะรู้สึกแบบไม่เละจนเกินไปนะครับกินแล้วแบบเหนียวเหนียวหนึบๆเนี่ยนะครับไม่ใช่แบบกินไปแล้วมันเละอย่างงี้ไม่ใช่นะลองต้องลองดิ พลาดไม่ได้อยู่แล้วกับอาหารใต้ผัดสตอกุ้ง ลองครับสตอรสชาติจัดจ้านมากแล้วก็หอมมากครับหอมกะปิมาก เหมือนร้านอาหารใต้ที่มายกมาในกรุงเทพนะฮะมีอะไรหลายๆอย่างให้เรากินนะ ตัวน้ำราดเนี่ยเขาใส่ที่เขาราดไปอ่ะมันเหมือนคล้ายๆน้ำปลาหวานแล้วก็ตัวนี้มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากครับ อันนี้คือยำไตปลานะครับคือมันหอมเลยดีกว่าเพราะว่าเครื่องแกงใต้เนี่ยมันกลบกลิ่นชั้นดีเลยผมบอกตรงๆนะครับ ใครชอบอาหารภาคไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าเอ้ยชอบภาคเหนือชอบอาหารอีสานชอบอาหารภาคใต้ใครชอบอะไรยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมได้นะ อาหารใต้จังหวัดอะไรที่แบบขึ้นชื่อที่สุดจังหวัดอะไรที่แบบโหรสแบบจัดจ้านอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแก้มมาถึงเนี่ยแก้มจะสั่งอะไรบ้างถ้ามากับครอบครัว
แกงส้ม
ก็แต่แกงส้มพลาดไม่ได้
ยำหัวปี ที่กระดูกอ่อนใบเหลียงผัดสะตอหมูผัดกะปิ
กุ้งทอดตัวนี้ แต่จะหมดตรงนี้แหละเฮีย
น้ำอย่าง
ร้าน Camin Cuisine and Cafe เนี่ยต้องแหละว่าเหมาะสำหรับในความรู้สึกนะฮะคนที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่สะดวกเดินทางไปที่ภาคใต้จริงๆถือว่าเหมาะตอบโจทย์ลองเอาเบเกอรี่มาให้ดูนิดนึงลองสั่งๆหน่อยเดี๋ยวพี่กินอีกสักนิดนึงลองสั่งๆเดี๋ยวผมจะลองสั่งเบเกอรี่ให้ดูนะ ดูไข่หมึกดี เนี่ยหอมอะชอบอะมันหอมแบบหอมมันอะ คือทุกเมนูอะ อร่อยทุกเมนูนะครับนี่ผมพูดจากใจเลยนะเพราะรสชาติจัดจ้านทุกเมนูแล้วแต่คนชอบว่าคนชอบแบบไหนเอา3อย่างในเนี้ยที่ผมชอบที่สุด ก็มีไก่กอและหมูผัดกะปิแล้วก็แกงส้ม คือแกงส้มเขาแบบต้องบอกว่ารสจัดนะฮะมากินแล้วไปแล้วถ้ามาแบบตอนมาแรกๆน้ำโหร้อนๆกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยอร่อยมากแล้วพี่ชอบแกงส้มที่นี่อย่างคือการเขาเรียกว่า DIY ได้ด้วย ร้าน Camin เนี่ยเขาไม่ได้แค่อาหารใต้อร่อยนะครับร้าน Camin Cuisine and Cafe เนี่ยเขายังมีขนม เป็นขนมแบบเบเกอรี่นะครับแล้วก็เป็นน้ำเครื่องดื่มเยอะแยะให้กับเราได้ทานด้วยนะเพราะว่ากินอาหารเผ็ดอย่างที่ผมบอกรสชาติจัดจ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้คือของหวานอันนี้ไปทานลูกหยีนะครับตัวนี้นะ มูสขนมเบื้องหน้ากุ้งอันนี้มูสขนมเบื้องหน้าฝอยทองได้แรงบันดาลใจมาจากขนมเบื้องโอเปร่าชาไทย อ๋ออันนี้ฮะ ลูกหยีโซดาแล้วก็อันนี้ครับใบเหลียงอัญชันมะนาวน้ำทองม้วนด้วยใครจะสั่งมาสั่งเองนะกินก่อนนะต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยเขาจะใช้ขนมไทยเนี่ยมาทำเป็นแบบพวกขนมเครื่องดื่มนะครับทำให้มันยังมีความเป็นไทยอยู่อันนี้คือความ adapt นะครับถ้าอย่างเป็นอาหารทางใต้เขาก็ใช้อาหารใต้แท้ๆใช้วัตถุดิบทางภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ หอมทองม้วนนะครับคือหอมแป้งเหมือนหอมเอาแป้งอย่างเงี้ยไปปัด ครั้งแรกใบเหลียงอัญชันมะนาว หอมอัญชันมะนาวตรงนี้มีรังผึ้งด้วยนะไม่เหม็นเขียวเลยเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีครับ ลูกหยีรสชาติจะคล้ายๆมะขามแต่ไม่มีกลิ่นมะขามเป็นผลไม้ของทางภาคใต้ เปรี้ยวๆทาร์ตลูกหยี สวัสดีครับ
อืม อันนั้นยาวลูกหยี
นี่ของหวานอร่อยอ่ะ เขาบอกข้างในเป็นครีมน้ำผึ้งอัลมอนด์อร่อยนะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากขนมเบื้องอันนี้เป็นฝอยทองนะครับ ซึ่งของหวานเขาก็อร่อยอร่อยอย่างของหวาน โอเปร่าชาไทยโอ้โหเราต้องกินทุกชั้น เป็นมูสครับนี่แรงบันดาลใจมาจากขนมเบื้องหน้ากุ้งหน้าอะไรเงี้ยไส้เค็มของขนมเบื้อง ขอช้อนอีกสักอัน อ่ะฮะต้องบอกนะครับว่าร้าน Camin Cuisine and Cafe นะครับเขายกอาหารใต้มาไว้ให้คุณแล้วที่นี่เลย มีทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวที่รสชาติจัดจ้านมากๆนะครับไม่ใส่ผงชูรสด้วย อันนี้คือข้อดีเขายังเด่นเรื่องอาหารหวานพวกเบเกอรี่อย่างเงี้ยตัวเค้กที่ผมกินไปทุกอันเนี่ยสุดยอดมากๆ อร่อยด้วย แล้วก็เครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆนะครับแล้วก็เหมือนว่าเอาวัตถุดิบจากทางภาคใต้มาทำให้เราทานนะครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นของเขาจริงๆนะถ้าใครที่อยากจะมาลองทานร้าน Camin Cuisine and Cafe เนี่ยก็สามารถมาได้ ตอนนี้เขามีอยู่ 4 สาขา และสาขาที่ผมทานอยู่นี่คือสาขาเซ็นทรัลสแควร์ศรีนครินทร์นะครับผม แล้วเขาจะมีอีก 3 สาขาด้วย ก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม แล้วก็มีที่เซ็นทรัลพระราม 9 แล้วก็มีเป็นแบบ stand-alone ด้วยที่เกษตรนวมินทร์แล้วก็แต่ละสาขาของเขาเนี่ยจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันไปนะครับ ใครที่ใกล้สาขาไหนอยากจะลองทานเนี่ยไปลองแวะทานที่สาขาใกล้ๆนั้นก็ได้นะครับ คุณจะได้ทานอาหารใต้ที่รสชาติจัดจ้านแบบแท้ๆนะครับ รับรองว่าอร่อยด้วยวัตถุดิบคือวัตถุดิบใต้แบบจริง ๆ รสจัดแบบจริงจังเปรียบเทียบให้ก็คือเป็นอาหารใต้ที่ราคาเนี่ยหลักร้อยแต่ว่าความอร่อยจริงๆอ่ะผมให้เป็นหลักล้านได้เลยนะคือแบบใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะหรือคนที่อยู่ภาคใต้อยู่ในกรุงเทพเงี้ยคิดถึงอาหารใต้อย่างเงี้ยก็ลองมาแวะทานที่ร้าน Camin Cuisine and Cafe ดูแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ผมพีทแลนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะใครที่ชอบกินของกินเด็ดๆ อร่อยๆนะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับผมอีกหน่อยเนี่ยผมจะมีไลฟ์ขายของกินอร่อยๆในนั้นเด็ดๆนะรับรองว่าผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะฮะได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับฝากด้วยนะครับผม